สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า คลิปนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ดน้ำพริกเผาไว้กินเนาะจ้าเนาะ อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม น้ำมะขามเปียก กะปิ น้ำตาลปี๊บเนาะจ้า อันดับแรกเฮาก็เอาพริกเข้าไป พริกคั่วกระเทียมใส่กันซะก่อนจ้า นี่ล่ะจ้า หอมได้ที่แล้ว สุกได้ที่ เฮาก็สิตักพักไว้ซะก่อน ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำมันใหม่เนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นการผัดกะปิบัดนี้จ้า กะปิลงไปผัดกันเลย กะปิเฮาก็สิใส่ 2 ช้อนเด้อจ้าเด้อ ผัดกะปิต่อจ้า จ้า กะปิเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป เฮาก็สิเอาของที่เฮาได้ทอดไว้แล้ว มาตำคลุกเคล้าเข้ากันเด้อจ้า ไปกันเลย ตำจั่งซี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะละเอียดซะเนาะจ้าเนาะ ตำไปจั่งซี้ซะก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งต่อเลยจ้า นี่จ้า พอเฮาโขลกเข้ากันแล้วก็สิได้หน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะนำพริก หอม กระเทียม กะปิที่เฮาโขลกแล้วลงไปผัดเด้อ นี่ อันนี้สิเฮ็ดน้ำพริกเผาซื่อเด้อจ้า สิบ่ได้ใส่หยังเนาะ สิบ่ได้ใส่กากหมูเด้อจ้าเด้อ พริกเผาซื่อ ตำห่อไว้ไปกินโรงงาน ออกจ้า นี่ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนำเด้อ นี่ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้า น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาเด้อจ้า น้ำปลาก็สิ อยู่บ้านก็สิใส่น้ำปลานี่เด้อจ้า ใส่ไปก่อน อย่าฟ้าวหลาย เดี๋ยวมันสิเค็มเด้อจ้า นี่จ้า พอเราปรุงรสเสร็จแล้ว ก็ผัดไป กะว่าหอมจักหน่อย <coughs> เฮาก็พอเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องเฮ็ดโดน เดี๋ยวมันสิขม ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆ เปรี้ยวหวานก็เติมตามที่เฮาต้องการเลยเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดซับสไครบ์ไว้เด้อจ้า เพื่อการแจ้งเตือน เฮาสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า